เดี๋ยวสตาร์ทดูก่อน สวัสดี FC นะ มาดูนะอาการสตาร์ท คันนี้จะมีอาการสตาร์ทลากยาวนะครับ ก่อนเครื่องยนต์สติดนะครับ นี่ฮะ ยาวผิดปกตินะครับแล้วก็มีไฟโชว์บนหน้าปัดนะฮะ รูปเครื่องยนต์ตัวนี้เห็นไหมสีเหลือง โชว์หน้าปัดนะครับ มาแล้วแต่ละเคสแต่ละงานนะ ตัวนี้เราจะใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับ แต่ละเคสแต่ละงานนะเราใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะเบื้องต้น เห็นไหมครับ p0335 นะฮะ ckp เซนเซอร์นะเป็นปัญหาตัวนี้ ตำแหน่งเขาอยู่ หลังเกียร์นะ รู้ได้ไงนะฮะก็เบื้องต้นก็ค้นรูปดูหน้าตาตำแหน่งเป็นแบบไหนนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะเซนเซอร์ ckp นะครับ นะของ Nissan March นะฮะหรือว่า Almera ใกล้เคียงกันนะฮะสองตัวนี้ ครับก็เคสนี้นะเราจะทำการ สั่งนะฮะ เซนเซอร์มาเปลี่ยนจบแน่นอนนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะมีเครื่องสแกนนะอาการไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดสตาร์ทลากยาวนะครับ จบแน่นอน นี่นะตัวปัญหา ตำแหน่งอยู่ตรงติดกับไดสตาร์ทนะฮะ ติดอยู่ตรงไดสตาร์ทนะฮะที่ เป็นปัญหาสตาร์ทลากยาวติดโค้ด CKP นะฮะถ้าเป็น CMP จะตัวนี้นะฮะอยู่ด้านบนนะฮะนี่คือ CMP นะครับ CAP ตัวนี้นะ CKP เฟือง ไฟวินนะฮะ นี่ถ้าถอดขั้วออกงี้ก็ดับแล้วนะสำหรับการเคลียร์โค้ด แต่ก็ก่อนปล่อยให้ FC นะก็ต้องจับโค้ดก่อนนะครับ กับเคสนี้จบแน่นอนนะครับผม ใส่เสร็จแล้วเบื้องต้นเดี๋ยวทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบ เปิด on ขั้วยังไม่ใส่รอแป๊บ ใส่ขั้ว ตัวนี้ต้องระวังกาวนะ กาวขันแน่นๆนะครับ โอ้ยติดง่ายเลยชึ่งเลยนะครับ นี่ของเขาดีจริงนะ ชัดเจนนะอะไรผมใช้เชียงกงนะฮะ ถ้าแท้ต้องเบิกห้างนะครับ สโลแกนที่ร้านเลยนะครับ ถ้า ใช้อะไรเซียงกงจะชัวร์กว่านะครับ คันนี้จะมีอาการที่ไดสตาร์ทด้วยนะครับ บิดหลายๆรอบนะฮะ อาการไดสตาร์ทมีปัญหานะครับแต่ว่าเครื่องยนต์จะติดง่ายนะเวลาบิดสตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ที่โชว์บนหน้าปัดไม่มีแล้วนะ ชัดเจนนะเคสนี้มีปัญหา เซ็นเซอร์ ckp จบเลยนะครับ นะจบงานนะกับเคสนี้กับการแก้ไขปัญหาหนึ่งเลยไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อาการสตาร์ทลากยาวนะจบแล้วใน เคสของ Nissan March นะครับ ก็คลิปที่ทำออกไปครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหน้าทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ